แกนนำผู้ชุมนุมบอกกับผมนะครับว่าจะปักหลักชุมนุมอยู่ที่นี่ไปจนกว่าจะได้พบกับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจครับพร้อมกับขีดเส้นนะครับว่าจะต้องมีการเซ็นสัญญาเช่าที่ดินการรถไฟนำร่องใน 11 ชุมชนจาก 300 ชุมชนเพราะว่าการเซ็นสัญญาเช่าบนที่ดินการรถไฟนั้นจะเป็นหลักประกันให้พวกเขาไม่มีความเสี่ยงที่ต้องถูกไล่รื้อออกไปจากพื้นที่ครับ ขบวนการคนจนเมืองเพื่อสิทธิที่อยู่อาศัยเคลื่อนขบวนจากองค์การสหประชาชาติมายังกระทรวงคมนาคมเพื่อยื่นข้อเรียกร้องให้แก้ปัญหาที่อยู่อาศัยของชุมชนที่อยู่บนที่ดินการรถไฟ 35 จังหวัด 300 ชุมชน 27,084 หลังคาเรือนผู้เดือดร้อนโดยขอให้ยึดมติคณะรัฐมนตรีปี 2543 ซึ่งให้ชาวบ้านเซ็นสัญญาเช่าจากการรถไฟสัญญาเช่าครั้งละ 3 ปีโดยหลายชุมชนขณะนี้นะครับไม่สามารถต่อสัญญาเช่าได้เนื่องจากการรถไฟใช้บริษัทลูกมาบริหารที่ดินประกอบกับโครงการรถไฟรางคู่ที่อาจต้องขยายรางซึ่งการรถไฟเองก็จำเป็นต้องใช้ประโยชน์จากที่ดินในโครงการพัฒนาดังกล่าวครับชาวบ้านยืนยันกับผมนะครับว่าไม่ได้คัดค้านการพัฒนาแต่ขอให้หาทางออกในการจัดการที่ดินร่วมกันโดยมีโมเดลในต่างประเทศอย่างสิงคโปร์ที่สามารถจัดการได้โดยไม่ผลักคนจนออกไปจากเมืองครับ
ตอนนี้กำลังทำเรื่องเสนอเช่า ขั้นตอนทุกอย่างผ่านหมดแล้วเหลือสัญญา เงินจ่ายแล้ว แต่ บริษัทลูก ยังไม่มีอำนาจในการเซ็นสัญญาให้กับเรา มาวันนี้เราต้องการสัญญา เพื่อที่พัฒนาพื้นที่ ไม่ได้ขัดขวางการพัฒนา <coughs> แต่ ท่านต้องดูแลตามมติ ของการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยที่มั่นคงในที่ดินของรัฐ ซึ่งเราไม่เห็นด้วย กับ300ชุมชน ต้องเข้ามาอยู่ในการรถไฟ ให้การรถไฟบริหารเหมือนเดิม
ย้อนดูภาพบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่หน้าองค์การสหประชาชาตินะครับนอกจากเครือข่ายสลัม4ภาคและชุมชนริมทางรถไฟ35จังหวัดแล้วยังมีเครือข่ายอื่นๆที่ไม่มีความมั่นคงในที่อยู่อาศัยเช่นชุมชนคลองเตยที่อาศัยอยู่บนที่ดินของการท่าเรือและชาวบ้านบางส่วนจากทับลานที่อยู่ทับที่ดินเขตอุทยานแห่งชาติมาร่วมขบวนในวันนี้ด้วยนะครับ เครือข่ายสลัม4ภาค ทองเชื้อวรชุนบอกว่าในโอกาสที่วันนี้เป็นวันที่อยู่อาศัยโลกปีนี้ตรงกับวันที่7ตุลาคมเครือข่ายเพื่อที่อยู่อาศัยจะออกมารวมตัวกันเพื่อยื่นข้อเสนอต่อรัฐบาลเป็นประจำทุกปีเพื่อเรียกร้องสิทธิที่ทุกคนจะเข้าถึงการมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงโดยข้อเรียกร้องสำคัญของปีนี้คือให้รัฐบาลแบ่งปันที่หลวง2ประเภทให้คนจนได้อยู่อาศัยครับ หนึ่งก็คือที่สาธารณะมีครอบครัวที่อาศัยอยู่ตอนนี้ 8,000 หลังคาเรือนซึ่งตัวเลขนี้ยังสำรวจไม่ครบนะครับ2ที่ดินของการรถไฟมีครอบครัวที่อาศัยอยู่ 27,000 กว่าหลังคาเรือนบางครอบครัวถือว่าเป็นผู้บุกเบิกต้องการสัญญาเช่าที่ที่มั่นคงการเดินขบวนครั้งใหญ่ในวันนี้เป็นการติดตามความคืบหน้าหลังจากที่ทั้งสองประเด็นดังกล่าวได้ยื่นหนังสือต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมไปแล้วตั้งแต่วันที่ 24 กันยายนที่ผ่านมาครับเมื่อช่วงสายที่ผ่านมารัฐบาลก็ได้ส่งตัวแทนมาเจรจากับผู้ชุมนุมโดยมีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีสมคิดเชื้อคงและที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีจิรายุห่วงทรัพย์ว่าที่โฆษกรัฐบาลมารับหนังสือถึงนายกแพทองธารและก็ชี้แจงความคืบหน้ากับกลุ่มชาวบ้านที่มาชุมนุมในวันนี้โดยนายสมคิดบอกนะครับว่าการแก้กฎระเบียบนั้นต้องใช้เวลาแต่ยืนยันว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง จะรับฟังปัญหาของประชาชนครับขณะที่นายจิรายุบอกว่าตัวเองเคยเป็นนักข่าวเก่ามาก่อนเคยทำข่าวพื้นที่ทับซ้อนมาก่อนก็รับปากว่าปัญหาที่ดินต้องได้รับการแก้ไขโดยขณะนี้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาไม่ต่ำกว่า 20 ชุดครับ ไปดูอีกประเด็นหนึ่งนะครับประเด็นนี้เป็นประเด็นเรือธงของการเคลื่อนไหวในวาระวันที่อยู่อาศัยโลกเช่นกันนั่นก็คือจุดยืนของเครือข่ายในการคัดค้านนโยบายเปิดโอกาสให้ต่างชาติเข้ามาเช่าที่ดินหรือที่เรียกว่าทรัพย์อิงสิทธิ์เช่าที่ดิน 99 ปีผู้ก่อตั้งมูลนิธิดวงประทีปชุมชนคลองเตยครูประทีปอึ้งทรงธรรมฮาตะบอกว่าการเพิ่มสัดส่วนการถือครองในคอนโดมิเนียมจาก 49% เป็น 75% จะทำให้ราคาที่อยู่อาศัยแพงขึ้นมุ่งตอบโจทย์ต่างชาติที่มีกำลังซื้อสูงส่วนคนในประเทศเข้าไม่ถึงและราคาที่อยู่อาศัยข้างเคียงก็จะเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยเกิดผลกระทบเป็นลูกโซ่ปัจจุบันราคาที่อยู่อาศัยเฉลี่ยในกรุงเทพก็สูงกว่ารายได้เฉลี่ยถึง 21 เท่าซึ่งสูงกว่ากรุงโตเกียวกรุงโซลและสิงคโปร์สะท้อนว่าราคาที่อยู่ในปัจจุบันนี้เกินความสามารถของคนทั่วไปครับ
มันจะเกิดผลให้ที่อยู่อาศัยเนี่ยมีราคาแพง แล้วเด็กเหมือน อย่าว่าแต่คนจนเลยแม้แต่นักศึกษาที่จบออกมานะคะมาทำงานเนี่ยก็จะไม่มีโอกาสในการที่จะมีที่อยู่อาศัย แม้แต่เป็นคอนโดเองเนี่ยก็จะมีราคาสูงขึ้นมากนะคะ ดังนั้นเนี่ย ก็จะมาเสนอแนะกับรัฐบาลว่าที่ดินที่ยังเป็นของภาครัฐเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นการรถไฟการท่าเรือที่ดินของกรมธนารักษ์ที่ดินมันควรจะมีการจัดสรร อย่างเหมาะสมเพื่อจะทำให้ คนยากคนจนได้มีโอกาส ในการใช้ประโยชน์เหล่านี้ ทำให้เขาเนี่ยจะเป็น แรงงาน ที่มีคุณภาพและมีที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมค่ะ
นอกจากจะมีกลุ่มชุมนุมที่ปักหลักชุมนุมอยู่ที่หน้ากระทรวงคมนาคมแล้วนะครับที่ทำเนียบรัฐบาลก็มีอีกกลุ่มผู้ชุมนุมหนึ่งในนามของขบวนการพีมูฟครับอีกกลุ่มหนึ่งขับเคลื่อนในหลายประเด็นนะครับหนึ่งในนั้นก็คือการจัดการภัยพิบัติของชุมชนท้องถิ่นซึ่งในขณะนี้ก็อาจจะเรียกได้ว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมหรือม็อบล้อมทำเนียบรัฐบาลอยู่ครับโดยมีหลากหลายประเด็นปัญหาที่รอให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารได้แก้ไขแม้ว่าจะทำงานมาเพียงเดือนกว่าๆเท่านั้นครับ